สำหรับคลิปนี้เราจะพามาชมรถตู้เก่าขึ้นเขาน้ำหนาวจังหวัดเพชรบูรณ์ โอเคฮะสุดท้ายจะเป็นอย่างไร จะตามรถรุ่นใหม่ๆทันหรือไม่ เดี๋ยวตามไปชมกันเลย เปิดกันที่เส้นทางถัดจากสะพานพ่อขุนผาเมืองมุ่งตรงไปยังอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวครับ ซึ่งเส้นทางนี้ก็จะเริ่มชันขึ้นไปแบบเรื่อยๆ ปกติแล้วนะฮะเวลาขึ้นเขาผมเองนะฮะก็จะค่อยๆขึ้นแบบช้าๆเพื่อถนอมรถ แต่วันนี้นะฮะเดี๋ยวเรามาลองดูกันสักหน่อยครับว่าถ้าวิ่งตามรถรุ่นใหม่ๆจะเป็นอย่างไร จะตามทันไหมเดี๋ยวไปดูกัน โอเคครับผมหลังจากที่ขับไปสักพักนะครับก็มีรถ2คันครับที่แซงหน้าผมขึ้นไป ก็คือด้านหน้าน่าจะเป็น Isuzu D-Max ครับแล้วก็ ถัดลงมาก็จะเป็น Mini Cooper ครับผม ซึ่งเดี๋ยวเรามาลองตาม2คันนี้ดูครับว่าจะตามทันหรือเปล่า เส้นทางนะฮะก็ขึ้นไปเรื่อยๆครับ ซึ่งเครื่องของผมเองนะก็ไม่ได้ทำอะไรมานะครับยกเว้นว่ามีการเปลี่ยนเกียร์ 5 เป็นของ D4D นะฮะแล้วก็ในส่วนของเฟืองท้ายก็ทำการทดอัตราทดมาแล้ว นะครับ ก็ทำให้รอบ ต่ำลงเนาะในส่วนของการใช้งานนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเปรียบเทียบการขึ้นเขาเนี่ยก็จะทำให้กำลังลดลงแต่ก็เดี๋ยวมาดูกันครับว่าจะตามทัน2คันนี้หรือไม่ นะครับ เส้นทางตอนนี้นะฮะก็ ขึ้นไปแบบเรื่อยๆนะฮะแต่ไม่ได้ชันมากนะครับ ซึ่งสัมภาระของรถผมนะฮะก็บรรทุกมาเต็มเลยครับพวกอุปกรณ์พารามอเตอร์ พวกถังน้ำมันต่างๆพวกอุปกรณ์เครื่องมือในการซ่อมบำรุงครับก็ค่อนข้างหนักอยู่เหมือนกัน นะฮะก็คือพูดง่ายๆว่าเอามาใช้งานในการ บินพารามอเตอร์ทั่วไทยครับ โอเคฮะก็วิ่งตามสองคันหน้าไปกับสัมภาระที่พูดง่ายๆว่าเต็มลำ ก็ถือว่าหนักเอาเรื่องอยู่เหมือนกันครับ ในช่วงนี้นะฮะก็ขึ้นไปแล้วก็สลับทางลงนะลงไปเรื่อยๆนะครับ ทางลงก็จะสบายๆชิวๆหน่อยฮะ โดยความเร็วส่วนใหญ่เนาะก็จะอยู่ประมาณสัก 80-90 ครับในส่วนของทางลงเนาะ ก็วิ่งตามคันหน้าไปเรื่อยๆซึ่งในช่วงแรกนะฮะที่เราพยายามวิ่งตาม2คันหน้านี้อยู่ก็ความร้อนก็ยังไม่ขึ้นมาก ก็อยู่ประมาณสัก80องศาครับ เราก็ วิ่งในช่วงเช้าๆเนาะประมาณ 9โมงเช้านะโดยประมาณนะฮะ ดูจากนาฬิกานะประมาณ8โมง9โมง อยู่ที่นี่อากาศก็ค่อนข้างเย็นนะครับผมก็ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ จริงๆรถคันนี้นะเปิดแอร์กับไม่เปิดแอร์ก็แทบไม่แตกต่างครับเวลาขึ้นเขา ก็จะรู้สึกว่า ใช้กำลังเครื่องไม่ค่อยแตกต่างกันมาก นะฮะความร้อนก็จะไม่ค่อยแตกต่างกันมาก ซึ่งวันนี้ก็ไม่ได้เปิดแอร์นะครับ ก็วิ่งไปตามที่เราเห็นนะครับ ด้านบนนะฮะบนขวานี่จะเป็นความเร็วเนาะที่วิ่งอยู่ฮะประมาณ 56 57 ประมาณนี้ฮะ ถัดลงมาด้านล่างจะเป็น อุณหภูมิความร้อนของหม้อน้ำนะครับก็จะอยู่ประมาณสัก 84 นะตอนนี้นะ 84 83 84 โดยประมาณนะครับ ส่วนเข็มไมล์ถ้าเกิดว่าเรามองด้านล่างเนาะด้านล่างเนื่องจากว่าผมเปลี่ยนเฟืองท้ายมาแล้วเนี่ย ก็จะทำให้เข็มไมล์ค่อนข้างแข็งนะครับ วิ่งอยู่ประมาณสัก 40 กว่าๆเนี่ยความเร็วด้านบนก็จะขึ้นไปประมาณเกือบ 70 แล้วนะวิ่ง 50 ขึ้นไป 70 กว่า นะครับส่วนรอบเครื่องนะฮะก็จะเห็นปกติครับรอบเครื่องก็จะอยู่ประมาณ 2,000 รอบ นิดๆนะฮะ เส้นทางนะฮะก็ยาวไปเรื่อยๆครับก็พยายาม ตามติดคันหน้าฮะว่าจะสามารถตามทันหรือเปล่า แน่นอนครับว่ารถรุ่นใหม่ๆเนี่ยมีเทอร์โบเนาะ พวกนี้มันก็จะทำให้เราปั่นขึ้นเขาได้ค่อนข้างรวดเร็ว ต่างจากรถเราเองนะฮะที่เป็นรถรุ่นเก่าๆเนี่ยมันก็จะ มีกำลังค่อนข้างน้อยนะฮะสังเกตดูว่าเวลาที่เราขึ้นเนินเนี่ย รถรุ่นใหม่ๆเนี่ยจะฉีกหนีออกไปนะครับเราก็ต้องเค้นเครื่องเพื่อจะตาม ให้ทันพูดง่ายๆนะครับ ผมก็อยากรู้เหมือนกันฮะว่าถ้าเกิดว่าเราวิ่งตามเป็นแถวขึ้นไปเนี่ย จะตามทันไหมนะฮะจะเป็นภาระคันหลังหรือเปล่า เนื่องจากว่าเส้นทางขึ้นเขาเนี่ยมันจะไม่ค่อยให้แซงกันเนาะ จะเป็นเขตห้ามแซงทั้งนั้นเลย นะฮะแต่ถ้าเกิดว่าเราพยายามวิ่งตามคันหน้าเนี่ย เพื่อเกาะกลุ่มกันไปเนี่ยจะตามทันหรือเปล่านะครับ ตอนนี้ก็ทางเริ่มชันแล้วฮะถอนเกียร์ นะครับแล้วก็ดันขึ้นไป ตอนนี้ก็รอบเครื่องก็อยู่ประมาณสัก 2,000 รอบครับก็ตามกันไปอยู่ นะครับความเร็วก็ประมาณ 70 ซึ่งในช่วงนี้เนี่ย ที่จะไปหาอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวนะครับมันจะค่อยๆชันขึ้นชันขึ้นไปเรื่อยๆนะครับส่วนใหญ่จะเป็นทางชัน ทางลงก็จะมีนิดๆหน่อยๆ นะครับพอให้พักรถบ้าง นะครับถ้าเกิดว่าถัดจากอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วเนี่ยก็จะเป็นทางลงซะส่วนใหญ่ครับแต่เราก็จะเอามาดูตอนขึ้นนี่แหละฮะที่ว่าจะตามทันหรือเปล่า ตอนลงเนี่ยยังไงก็ตามทันอยู่แล้วครับแต่ตอนขึ้นนะฮะเนี่ยฮะสังเกตดู เวลาที่เราขึ้นเนี่ย มันก็จะค่อยๆฉีกออกไปนิดหน่อยนะฮะเราก็ต้องเค้นเครื่องตามนะครับซึ่งถามว่าทันไหมก็ยังทันอยู่นะครับ ก็ไม่ได้ต่างมาก เหนื่อยไหมนะฮะในช่วงแรกๆนี่ก็รู้สึกธรรมดานะครับไม่ได้เหนื่อยอะไรมากมายก็เหยียบตามไปเรื่อยๆ นะครับก็ถือว่ายังทันอยู่ ส่วนใหญ่เส้นทางเส้นนี้ก็จะขับกันไม่เกิน90ครับโดยทั่วๆไปเนาะ ก็จะลิมิตอยู่ประมาณนี้ฮะ90 100อยู่ประมาณนี้ถ้าเกิดว่าเอาแบบเร็วๆเนาะ นะครับทางลงส่วนใหญ่ก็ต้องผ่อน ความร้อนนะฮะในส่วนนี้ ในความรู้สึกของผมเนี่ย เส้นทางน้ำหนาวเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับ ทางขึ้นเขาแบบใช้ความเร็วสูงเนาะคือเราสามารถอัดขึ้นแบบ สุดคันเร่งได้เลยนะพูดง่ายๆ นะครับมันต่างจากการขึ้นภูทับเบิกที่ใช้รอบต่ำมากๆนะฮะค่อยๆไต่ขึ้นนะครับซึ่งเส้นทางพวกนี้เนี่ยถ้าเกิดว่ามันชันขึ้นไปเรื่อยๆนะ รถตู้ของผมเนี่ย ความร้อนมันจะขึ้นค่อนข้างเร็วนะครับถ้าเกิดเราเหยียบสู้ไปเลยเนี่ย นะฮะ ดันขึ้นอย่างเดียวเลยความร้อนจะขึ้นค่อนข้างเร็วมากแต่ถ้าเกิดเราขับธรรมดาประมาณนี้ฮะตามไปเรื่อยๆความร้อนจะไม่ขึ้นเท่าไหร่ นะครับความร้อนสังเกตดูฮะ ก็จะอยู่ประมาณสัก80ตอนนี้นะฮะ80องศา นะครับซึ่งก็สามารถตามทัน Mini Cooper แล้วก็ Isuzu D-Max ข้างหน้าได้นะครับก็ตามกันไป เดี๋ยวทางก็จะมีสลับครับค่อนข้างชันขึ้นไปอีกนะฮะเดี๋ยวก็มาดูกันครับว่าจะทันหรือเปล่าณตอนนี้นะฮะก็ยังไปได้อยู่ครับความเร็วก็ยังถือว่า77 78ประมาณนี้ฮะ ซึ่งเครื่องของเรานะฮะก็เป็นเครื่อง 5L เนาะ 3,000 ซีซีนะฮะเครื่องดีเซลนะครับ แต่ก็ค่อนข้างประหยัดเนาะคันนี้ผมยังรู้สึกว่าค่อนข้างประหยัด ต่างจากวีโก้ของผมเองนะฮะเอามาขับเส้นทางนี้นี่โอ้โห กินน้ำมันบรรลัยเลยครับวีโก้เครื่อง 3,000 แต่คันนี้ค่อนข้างโอเคเลยครับค่อนข้างประหยัด จนรถคันนี้นะฮะกลายเป็นรถที่ ใช้บ่อยที่สุดเลยครับของผมเองนะฮะ ก็จะมีใช้บ่อยๆก็จะมี Honda Jazz มี คอมพิวเตอร์เนาะรถตู้คอมพิวเตอร์อีกคันหนึ่งนะครับแล้วก็คันเนี้ยจะเอาไว้ขับเล่นแถวบ้านนะฮะกลับกลายเป็นรถที่ใช้งานบ่อยที่สุดเนื่องจากว่า ขับสบายนะครับสำหรับผมเองเนี่ยตั้งแต่ทำไอ้เกียร์ 5 D4D มาแล้วก็ทดเฟืองท้ายมาเนี่ยกลายเป็นขับสบายๆชิลๆไปเลย แล้วก็สำคัญคือมันประหยัดน้ำมันเนาะถ้าพูดง่ายๆประหยัดน้ำมัน นะครับ ก็ทำให้เป็นรถที่ใช้งานประจำเลยครับณตอนนี้ โอเคครับหลังจากที่ขึ้นเขามาจน สักพักใหญ่ๆแล้วครับก็สรุปว่าตามทันนะฮะไม่มีปัญหาเลยครับตอนนี้ก็ถึงทาง ขึ้นอุทยานแห่งชาติน้ำหนาวแล้วนะฮะหลังจากเส้นทางนี้ไปก็จะเป็นทางลงแล้วครับซึ่งก็ตามทันได้แบบสบายๆครับ สรุปว่านะครับการเดินทางขึ้นเขาน้ำหนาวนะครับถ้าเกิดว่ารถตู้เก่าของเราเนี่ยจะพยายามดันขึ้นไปให้มันทันคันหน้าเนี่ยก็สามารถทำได้ครับไม่มีปัญหาแต่อย่างใด